สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พามา ชมงานสงกรานต์ที่วัดไหล่หินหลวงนะคะเพื่อนๆ มีการประกวดขบวนนะคะ มีหลายตอนนะคะเพื่อนๆ เชิญชมกันได้เลยนะคะ
เจ้า เจ้า ซึ่งว่าบ้านนาบัวก็จะได้ สืบสานประเพณีปีใหม่เมืองจางคนสู่ลูกหลานสืบสานอุทยานวัดไหล่หินหลวง และก็วิถีชีวิตชาวบ้านด้วยการทำการเกษตร อนุรักษ์ป่าชุมชนด้วยการบวชป่าโดยมีขบวนเสือพิทักษ์ป่าซึ่งในอดีตน่ะประกอบกับประจำอำเภอมีค่ายลูกเสือประจำอำเภออยู่โดยนะเจ้า
มันสำปะหลังตามดอนดอยยางเฮามีเด้อเจ้า
นี่เป็นน้ำเส้นของกระทรวงนาบัวอยู่นะเจ้า
พักป่าผูกป่าไม้
โอ้ประจำ
บ่ อายนี้ทุกรายเครือมี
ตอนนี้สูงนะเจ้า
ร วมเจ้าเขตป่าชุมชนแค่หัวดำนั่นเล่าอนุรักษ์เอาไว้คงนาน
นี่ก็จะเป็นการจำลองนะครับ
คือสืบทอดไว้จิ้นลูกจิ้นหลานลูกไม้หัวมันพักหวานหมดโซ
จำลองการดำหัว ปีใหม่เมืองครับต่อด้วยทางด้านของ
เห็ดหอบเห็ดดำเห็ดแดงมีหลายมากล้นตาม
ขบวนตุงครับผม
จะเป็นการสืบสานประเพณีที่เป็น
ป่าดอยล้นนานา ปีใหม่เมืองปีนี้ม่วนกันแต่หนาพี่น้อง
เก่า ของคนบ้านเฮานะเจ้าเนาะ ก็จะมีการปั่นฝ้ายนะเจ้าฝ้ายแล้วก็เวลาจะแผงเส้นแผงเสื้อผ้าทุกผืนก็จะการปั่นฝ้ายถักทอขึ้นมา ก็ถือว่า
ครับ
วัฒนธรรมที่เรายังคงรักษาไว้
ใช่ครับนี่ทอผ้านี่
ต่อผ้าปั่นฝ้ายและปั่นฝ้าย
นะครับปั่นฝ้ายครับ
แต่งฝ้ายกว่าจะได้มาเส้น
เนาะ
แล้วก็ต้องเอาไปซ้อมนะนะ
แม่นโอ้ ต่อไปนะครับนี่ ก็จะเป็นทางด้านของ ขบวนลูกเสือครับ
อ่า
นี่สมัยก่อนบ้านเฮานี่เคยเป็นค่ายลูกเสือประจำอำเภอ
ใช่ละ ใช่
มีลูกเสือสำรองนะครับลูกเสือสามัญนะครับ
โอ้ มีเนตรนารี
เนตรนารี
อ่า
มีอันเนี่ยก็กาชาดนะครับ
ยุวะ
ยุวกาชาดนะครับ
อ่าเจ้า
แถวตรง ขวาหันขวาพ่อขวาหัน แถวตรง
อ่า
โอเค ซ้ายซ้ายปะนั่นกะ
ขึ้นแล้วเราจะหันไปทางไหนอ่ะ วันนี้มีรุ่นใหญ่ด้วย
เปิ้นเขเปิ้นเขขวาตัวซ้ายเนี่ยกัน เนาะ
เนตรนารีเขาก็มีรุ่นใหญ่ด้วยนะมีดับไฟป่าด้วยเจ้า
เอา
ขบวนต่อมาเป็นเสือพิทักษ์ป่า
อันนี้นะ เขาต้องยกคือเปิ่นเลยเปิ่นอยู่กับไฟ นะครับติดอันมานี่นะครับจะต้องสู้ฮบกับไฟคนที่จุดก็จุดไปคนที่ดับก็ดับไป
เจ้า อ่า
เนาะ โอ้
ลูกเสือพิทักษ์ป่ามีเฮ็ดด้วยหรอ
นะครับ ใช่
เฮ็ดออกเต็มแล้วนี่ปกระเป๋า
ครับ
กระเป๋าก็กำเจ้านะ
นะครับก็จะสาธิตการดับไฟป่านะครับบัดเดี๋ยวนี้แบบนี้ละไฟนะเนื่องจากว่าฝนตกครับ แต่ก่อนหน้าหันกับโอ้ไม่ขนาดนักเนอลำปางเขาก็เป็นหน้าที่ อันเกลือไฟเยียวไฟนี่เขาไปช่วยกันดับไฟในทุกพื้นที่ของจังหวัดลำปางนะครับ
เอาไป กำลังที่กำลัง ลิงนะฮะ กิว
ครับ
หมู่ห้านะเจ้าบ้านกิวหมู่ห้า
ครับ
เป็นขบวนหมู่บ้านศีลห้าเตือนสติบ่ให้ทำผิดศีลนะเจ้าให้รู้ถึงผลของการกระทำผิด อันนี้บ้านกิวเปิ้นก็จะเอาเรื่องของศีลธรรมนะเจ้ามานำเสนอในรูปแบบของขบวน
ใจครับ
ในการสืบสานประเพณีเพราะว่าศีลธรรมเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวนะเจ้าเนาะ ผู้คนปฏิบัติดีปฏิบัติ
สักอันข้อได้ก็จ้าอีก
คือใน
ข้อสุดท้ายนะ
<laughs> ในระยะมัดประมาณ
เอามันปีใหม่แล้วขอคืนก่อนห้วย
วันนี้นะเจ้ามีทั้งป้าย
ครับ ครับ
สืบสานนะเจ้าสงกรานต์ ปีสืบทอดประเพณี
ครับ ทุกชีวิตปลอดภัย
ชีวิตปลอด เปิดกับไม่ตุ้มตามชมพูเรื่อง
ครับ
สวยงามนะเจ้า
ใช่ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้เข้าคูหาฮับบัตรเลือกตั้ง2ใบใบหนึ่งเลือกนายกใบหนึ่งเลือกสทนะครับ
ตอนนี้จะเป็นขบวนที่ แปดนะเจ้าเป็นผู้เข้าประกวดหนักเป็นมีหกหมู่บ้านอันนี้เป็นหมู่บ้านที่ห้านะเจ้า
ครับ
บ้านกิว
หนึ่งหมู่บ้านนี่ใจ ระยะนี่ประมาณ2 กิโลครับผม
ใจเจ้า เพราะว่าคนมาหมดหมู่บ้าน
ขบวนยาว แม่น
ทุกหมู่บ้านเลย
แม่น
สั่งฟ้อนกับจะฟ้อนคนละประมาณครึ่งชั่วโมงนะเจ้าเราก็จะได้หันเต็มที่เลยนะครับ
ครับ ครับ แม่นทันถึงความร่วมมือร่วมใจร่วมแหงทุกกลุ่มช่วงวัยเอาตั้งแต่กลุ่มละอ่อนนะละอ่อนเยาวชนนะครับยุวชนเยาวชนต่อบ้านในบ้านกลุ่มหนุ่มสาวผู้สูงอายุนี่มาหมดนะครับ
ใจแล้วนะเจ้าเราอันไม่กับมาฟ้อนตัวเลขนะเจ้ามีประมาณว่าเป็นความน่าฮักของไว้เพราะหันมีผู้สูงอายุเลยมีละอ่อนน้อยไปฟ้อนด้วยกันน่าฮักขนาดนะเจ้า
ครับ ใช่ ครับ แม่น ครับ
อันนี้เป็นกลุ่มจังฟ้อนของบ้านกิวเนาะกิวเฮานะเจ้า
ครับ ครับ ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันกับทางด้านของผู้นำท้องที่นะครับซึ่งโดยท่านกำนัน ตำบลไหลหินนะ ผู้ช่วยนะครับสารวัตรกำนัน ท่านแพทย์ ผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสจในพื้นที่นะครับสจวัฒนาสิทธิหวังท่านอดีตสจนะครับท่านธรรมรัตน์เชียงพรหมนะครับโอ้วันนี้มาให้กำลัง ใจพี่น้องชาวตำบลไหล่หินของเขานะครับ นี่เขาหันได้หันถึงความสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่หลายภาคส่วนนะครับ
เอาละเนอะจะฟ้อนจะฟ้อนแล้วเนอะ
ครับ เขาจะฟ้อนโชว์นะครับ เอาฟ้อนโชว์นะครับ <laughs> เอาคะแนนเห็นหน่อยนะครับกรรมการให้คะแนนแล้วนะแล้วบอก
เหนือสุดที่ด่านแม่สายเป็นกาดชายแดนสุดเขตห้อยต่อของสองประเทศเป็นเขตพม่ากลางมาไทยไหวพระที่วัดดอยเว้าแล้วไปพอเขาที่ละอ่อนหายทำหลวงชื่อเสียงลือไปที่ดอยนางนอนตามข่าว พูดถึงอำเภอเชียงแสนมันเป็นเขตแดนเวียงเก่ามีคนหลากหลายชนเผ่าพม่าไทยลาวเผ่าวาพัน น้ำสายมาจุน้ำโขงเป็นดอนเป็นห้องเป็นนาสัน ห้องว่าสามเหลี่ยมทองคำพอแล้วงดงามเชียงอย่าง มาอำเภอเจียงของนั่งเรือลอยล่องข้ามฝั่งพาทอชื่อเสียง ลือลั่นงดงามสีสันนานานา ไปพอเปิ้นจับป่าบึกตัวใหญ่เสียงตึกนักหนา รับรองม่วนนักเจิญมาไปทัศนาขัวใหม่ หอศิลป์คุณครูจูลิงคู่ของแผ่นดินยิ่งใหญ่ชื่อนามหากฏไปไขว่อยู่ที่ดอยหลวงบ้านเฮา น้ำของที่เมืองเวียงแก่นเป็นเขตพรมแดนกับสันเขา
ครับโอ
ผาตั้งงาม
ดำหัวปีใหม่เนาะเพลงของอบเชยนะฮิตตลอดกาลครับอ้าวนะครับเฮกันต่อครับผม
เอา
กรรมการให้คะแนนแล้วเรียบร้อยครับวันนี้นะ
ปัดกันต่อ
ครับ
ตอนนี้ทางขบวนนะเจ้าในการตั้ง เรามาพร้อมกับขบวนของพี่น้องตามบ้านกิว และหลังเด้อเป็นที่พยานกันนะเจ้า
ครับ โอ้ละเด็กละอ่อนน้อยกับงามนะครับมาทุกรุ่นทุกวัย นะฮะนี่คนห้องว่าการรักษาศีลห้า
ระวังเนอะปีนต้นงิ้วนี่เกาะอยู่บนหมดอ่ะ
ครับ ครับ
อันในปีนี้ถ้าจะมี5 คนหมดคนหมดเอา
นี่นะ มองกระทะทองแดงพอเนี่ย หลายคนบอกว่าปล่อยให้เขาขึ้นไปก่อนต้นงิ้วเพื่อรุ่นเขาอีกต้นงิ้วมันของไม่ได้
นะ หนามันมีไอ้ดอก
หนามันแบบนี้นะโมตั้งหน้าขึ้นไปหมดแล้ว
อันนั้นไปจริงของกับที่บาลาของกระปูก็น่ะ หายแบบเนี้ยเอามาเส้นหายแบบไอ้นี่เอาไปลูกอ่ะ
นี่นะ
เจ้า
อันนี้ วิ่งต้นราววิ่งราวซัดอีหน่อนี่ก็จะตกนรกนะฮะ
ได้นะเจ้า
นะครับ
ขบวนสุดท้ายนะเจ้าจะเป็นไหล่หินวัน
ครับ ครับ หมู่ที่6นะครับนั่นก็คือ บ้านไหล่หินตะวันตกครับผมเป็นขบวนสุดท้ายที่จะเข้างานผ่านด้านหน้าของท่านประธานในพิธีและก็คณะกรรมการมายังหน้าวัดไหล่หินหลวงนั่นนี่ครับ ขบวนนี้เป็นจำลองสลุงหลวงร่องสงน้ำพระธาตุเจดีย์นะครับสลุงหลวงเป็นว่าเป็นภาษาล้านนาของเขาสลุงคือภาชนะใส่น้ำนะครับหลวงคือใหญ่นะฮะ ครับสลุงหลวงก็นั่นกับไปอย่างก็ภาชนะใส่น้ำสลุงหลวงนะอันเดียวกันเนาะนะครับ
ใส่หน้า ใจนะเจ้าเป็นภาชนะใส่หน้าที่ทำด้วยโลหะแล้วก็เป็นกระดาษเงินกระดาษทองล้อมรอบนะเจ้าใจในช่วงสงกรานต์หรือว่าปี
ครับ
เอากระดาษเอาไปปุ๊บตะลุงใส่เขาตักดักไม้นะเจ้าไปจำหัวไปวัดไปวานะเจ้าก็เราจะมีในส่วนของการสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็จะเอาขมิ้นส้มปล่อยน้ำอบน้ำหอมใส่ในสลุงแล้วก็เอาไปสรงน้ำพระธาตุเพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพนับถือบูชาองค์พระธาตุเจดีย์ที่คอยปกปักรักษาให้ความสุขและความสงบร่มเย็นต่อพี่น้องชาวบ้านสืบต่อมาโดยนะเจ้า
คำขวัญนะครับของหมู่ที่6ครับเป็นบอกว่าต้นยางสูงเด่นเป็นสง่าทุ่งนาเขียวขจีน้ำแม่ยาวหล่อเลี้ยงทุกชีวีฝีมือดีผ้าทอพื้นบ้านโอ้สุดยอดครับ
เจ้าคนมีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะเจ้าเนาะทั้งเรื่องธรรมชาติและก็งานฝีมือนั่นก็คือในส่วนของผ้าทอนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับผ้าทอ
แล้วก็มี ในส่วนของเพิ่นว่าการดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าโดยน้องๆก็จะมีผักปลอดสารพิษ
ครับ ครับ
นะเจ้าพริกที่ปลูกคนเดียว
ครับ
และที่สำคัญ้
โอ อันนี้เดินขบวนเสร็จแล้วเรียบร้อยเอาพริกไปตังใดครับแม่
มี ใส่
เอาไปตำเนาะ
ไปตามคนเอาไปใส่หลังรถเลยนะ
หลังรถนี้เจ๊ดิวกับว่างนะเอาไปใส่ได้เลยครับ
มีม้านะเจ้า
อ๋อ
ม้าก็เป็นเอกลักษณ์ของลำปางเขาอย่างนึง
ครับ ครับ
นะเจ้าแล้วก็มี ขันดอกนะเจ้าขันดอก
ครับ
แล้วก็มีองค์พระธาตุ
ครับ
ต้นละต้นนะเจ้า
นี่วันนี้ คนอุ้มขันดอกนี่เป็นใส่เสื้อสีเหลืองสิ้นสีลายสดใสนะครับ
เจ้า
ขบวนสุดท้ายก็จะมาถึงพวกเราประเดี๋ยวนี้พอจะ10 โมงนะ
เจ้า
พวกเขียนกิ้วตี 3พอดู
ลุกหมด
ควรจะแต่งตัวกันแล้วเนาะนะครับ
ขบวนเพิ่มพร้อมตั้งแต่8 โมง
แม่นครับผมอันนี้คือความพร้อมนะครับของพี่น้องชาวบ้านโอ้เขาต้องตื่นเต้นเนาะนะครับปีไหนนี่เตือนหนึ่งนะครับ
เจ้า เราก็ต้องบอกว่าโอ้แต่เรื่องขบวนงามเราหันถึงความตั้งใจเนาะแต่ละคนมันตั้งใจกันขนาดไม่คำสีหลวงเจ้าโอ้โห
ครับ แม่น แม่นครับ แม่นโอ้โหสีสันสวยงามตกแต่งแปลงดานะครับเพื่อที่จะมาหกขบวนแห่นี่คือขบวนสนุนหลวงครับเพื่อที่จะให้น้ำขมิ้นส้มปล่อย